ดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ ลัคนามังกร ลัคนาพฤษภ ลัคนากันกับหัวข้อ เมื่อคุณและเขาไม่ได้คุยกัน แต่ความคิดถึงทำงานตลอด แหม อะไรมันจะโรแมนติกอย่างนี้ เออ แหม เอฟ ซี ช่องอาจารย์นี่นะคะ บทจะรักก็รักหวานแหววนะ บทจะโศกานะ โอ้ย เศร้าเสียใจต้องการกำลังใจนะดูมา มา เดี๋ยวเรามาใน random กับความสุขกันก่อนนะคะ เมื่อคุณและเขาไม่ได้คุยกันค่ะ แต่ความคิดถึงนะคะ พลังงานของความคิดถึงทำงานตลอดเลย น่าอิจฉาจังเลยนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ มา ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน ลัคนามังกร ลัคนาพฤษภ ลัคนากันนะ ขอเปิดในตำแหน่งความความรักของคุณก่อน แล้วก็ความรักที่เขามีต่อคุณนะคะ อืม เรามาดูภาพฉายไหม ภาพฉายที่เขาคิดอะไรกับเราในใจในเวลานี้ โอ้โห ภาพฉายนี้จะโรแมนติกขนาดไหนเดี๋ยวรู้กันนะ ขอเป็นใบแรกเลยนะคะ วางก่อนนะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ random นะคะ แห่งความสุขนะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ไปท่องแดนเวทมนต์กันดีกว่าเนาะ มา ขอดูพลังงานของคุณที่มีต่อเขาก่อนโอ้โห คุณเป็นห่วงเขาหลายเรื่องอ่ะ คุณกลัวเขาเจ้าชู้ คุณกลัวเขาแบบว่าใช้ชีวิตรีบๆกลับมานะ มันเป็นความรักที่มันอาจจะอยู่คนละที่คนละทางคนละทิศคนละน่านฟ้าคนละอาเขตจังหวัดอำเภอก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นความรักที่ตัวไกลแต่ใจไม่ได้ไกลเหมือนเหมือนเหมือนความจำเป็นเนาะ เหมือนหน้าที่การงาน คุณอะ พลังงานของคุณเองอะ ชาวธาตุดินอะคุณกังวลใจหลายๆเรื่อง คุณกลัวว่าเขาจะมีคนอื่น คุณกลัวว่าการห่างกันจะทำให้เขาเอ่อนอกลู่นอกทางหรือเหลวไหลเนาะ แต่ว่า Emperor คุณก็ยังเชื่อใจเขา เพราะเขาอ่ะมี มีคำพูด มีการกระทำที่ทำให้คุณเชื่อใจ แต่พอคุณวางหูจากเขาอ่ะ คุณก็อยู่ในโหมดของการ โอ๊ย มันเขาจะไปยังไง เขาจะรักเราไหม ทำไมไลน์ไปแล้วเขาไม่ตอบ ไลน์ไปแล้วตอบช้า เห็นปะตอนคุยกับเขาว่าดูอบอุ่น แต่พอวางแล้วดูไม่เป็นตัวของตัวเองคิดมาก เออ คนรักเรารักเขาอะ เออ เรารักเขา อ่ะ ขอดูพลังงานนะคะ ในตำแหน่งของใจเขาบ้าง อ่ะ เห็นใจตัวเองแล้วอยากเห็นใจเขาไหม ฮะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วาย The Lover เขาว่ารักคุณจะตาย และตอนนี้นะคะ เขาว่าทำงานหนักมาก แล้วเขาก็ เขาเรียกว่าบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่เขาจะต้องทำอยู่ในเวลาเนี้ย มันหนักหนาสาหัส ถามว่าเขาเหงาไหม เขาเหงาเนาะ สิ่งหนึ่งที่เขามีความสุขคือการได้สื่อสารผ่านโลกโซเชียล ได้เห็นหน้าคุณ ได้พิมพ์คุย คุยกับคุณเนี่ย เขาก็มีความสุข แต่เวลาที่คุณ แต่เวลาที่เขาเหนื่อย เอาเขาเหนื่อยนะ เวลาที่เขาเหนื่อย เขาอยากได้กำลังใจ เขาคิดถึงคุณเนาะ มันทำให้เขามีพลังที่จะสู้ต่อ มีพลังที่จะทำในสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบต่อข้างหน้า แต่ในขณะเดียวกันน่ะ เขากับคุณมักจะทะเลาะกัน บ่อยๆในเรื่องของการสื่อสาร การติดต่อกลับหรือคำพูดอะไรหรืออะไร คือมันเหมือน เวลาที่ผ่านตัวหนังสืออะ การสื่อสารมันดูมักจะมีปัญหาตลอดเลย เขาเข้าใจคุณนะ แต่เขาเหนื่อยนะ เขาเหนื่อยตอนนี้เขาเหนื่อยมากเลย เขาไม่อยากไม่อยากให้คุณทะเลาะกับเขา แล้วเขาก็ไม่อยากทะเลาะกับคุณ มันทำให้เขาไม่มีพลังในการที่จะไป ทำงานนะ เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะห้ามคุณได้ยังไง แสดงว่าเวลาที่คุณรู้สึกอะไรหรืองอนเขาว่างอนบ่อยเนาะ อืม ต้องระวังนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าการสื่อสารผ่านตัวหนังสืออะไรเนี่ย มันเป็นอุปสรรค แทนที่มันจะทำให้เราใกล้กัน เขาก็คิดว่ามันทำให้เราเพิ่มอุปสรรคคือการ คือคุณอาจจะพิมพ์ wording เขาอาจจะพิมพ์ธรรมดาแบบเออเหนื่อยเนอะขอนอนก่อน คุณอาจจะบอกโห แค่นี้ฟังไม่ได้ไม่ใส่ใจหรอ คือเขาอาจจะเออนอนก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย คืออารมณ์ดีแต่เขาไม่ได้ตัด คือ เวลาที่เราอ่านตัวหนังสืออารมณ์ของเราอะ ประจุของเราตอนเนี้ยมันเป็นบวกหรือลบ เราอ่าน เราอ่าน เราอ่านประโยคธรรมดา เออ ขอนอนก่อนนะ วันนี้เหนื่อยมาก ก็กลายเป็นขอนอนก่อนนะ วันนี้เหนื่อย เหนื่อยมาก อ้าว เฮ้ย อ่านคนละเสียง ความหมายก็เปลี่ยนนะ ทะเลาะกันได้ เฮ้ย เออ พวกคุณนะเป็นแบบเนี้ยนะ เขารู้สึกอึดอัดนะ อ่ะ มาดูภาพฉายกันดีกว่านะคะ ว่าภาพฉายคุณกับเขาเป็นอย่างไร โอ้โห Love Language นะคะ Acts of Service เนาะเขาบอกว่าภาษาภาษารักของเขาอะมันมาจากการกระทำที่ที่ตอบสนองกับคุณมากกว่า เขาอาจจะไม่ใช่คนพูดหวานหรือโรแมนติกเนาะ แต่เขาเน้นให้เป็นการ action นะคะ เป็นเขาบอก action speak louder than words นะคะ หมายถึงว่าการกระทำเนี่ยมันเสียงดัง มากกว่าคำพูดเป็นไหนๆ เออ เขาก็ทำให้คุณอยู่เขาก็พิมพ์ เขาก็สื่อสาร เขาก็พยายามทำอยู่เพื่ออนาคต เพื่ออนาคตเขา เพื่ออนาคตคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นจะให้บอกรักทุกวันบางทีมันบอกได้แหละ แต่บางทีคนบางคนมันก็ขี้เกียจเนาะ มันก็ไม่เห็นยากใช่ไหม แต่บางทีเขาก็รู้สึกว่า มันบอกรักทุกวันเลยเหรอ เออ อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูกันค่ะว่า ไพ่จะเล่าเรื่องจากนี้นะคะ เป็นราศีอะไร ใช่แฟนคุณหรือเปล่า เขาฝากมาบอกอะไรด้วยนะ ราศีนักษัตรฐานตัวเลขเขาและเขาก็มีคำพูดฝากมาบอกคุณด้วยค่ะ ไพ่เล่าเรื่องบรรทัดที่สองนะคะ ใช่เรื่องราวของเราหรือเปล่าเนาะ อาจจะตรงตลอดทั้งคลิป หรืออาจจะตรงแค่บางช่วงบางตอนที่เราสามารถใช้เป็นคำตอบในหัวใจได้ บางคนก็บอกว่าไม่ได้ตรงเลย ก็ไม่เป็นไร เข้ามาฟังเพื่อความความเพลิดเพลินใจนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ทำนายขอบคุณมากๆนะ ไพ่สวยนะคะ มีไพ่ The World นะคะ ไพ่ของความเป็นความสัมพันธ์นะ โอ้ เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วนี่ พลังงานที่ชัดเจนอยู่ที่เจ็ดเดือนเนาะ อืม อ่ะ บางคนก็ได้เจอกันอีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้เจอแล้วนะ บางคนก็รอหน่อยนะคะ ประมาณเดือนครึ่ง บางคนก็เจ็ดไม่เกินเจ็ดเดือนเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอดูขอดูราศีก่อนนะคะ ราศีที่มีอิทธิพลในเกณฑ์ดวงชะตาที่เขาจะสื่อสารและฝากมาบอกความในใจ ผ่านผ่าน random นี้นะคะ เขาคนนั้นคือคู่รักของคนที่อยู่ในราศีมีน ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็มีพลังงานของชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนูเข้ามาเป็นพลังงานที่จะสื่อสารจากนี้เป็นต้นไปเกี่ยวกับคุณเกี่ยวกับเขาด้วยนะคะ หกราศีนี้ใช่แฟนคุณหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเพิ่มเติมนักษัตรนะ มีพลังงานของนักษัตรปีเอ่อปีจอมะแมระกามะเมียเถาะกุลนะคะ เข้ามาในพลังงานนี้ ดังนั้นตรงราศีหรือตรงนักษัตรหรือตรงทั้งสองอย่างถือว่าชัดเจนแล้วค่ะ ฟังให้จบทั้งคลิปได้เลยนะ ฐานพลังงานตัวเลขมีเลขเจ็ดกับเลข มีเลขเจ็ดกับเลข เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันมีพลังงานของเลขเจ็ด โอ้ยเป็นพลังงานรักด้วยนะคะ มีพลังงานของเลขเจ็ด แล้วก็มีพลังงานของเลขเก้าเข้ามา ดังนั้นพลังงานตรงนี้ถ้าถามว่าเกี่ยวพันอะไรกับเขาคือ เอ่อ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิด เขาอาจจะเกิดวันที่เก้า เอ่อ หรือวันที่เจ็ดนะคะ แล้วเขาก็อาจจะมีพลังงานของคำว่าวันเสาร์ มีความเกี่ยวพันกับคำว่า เอ่อ กันยายน แล้วก็มีความเกี่ยวพันกับคำว่ากรกฎาคมด้วยนะ อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขา หรืออาจจะเป็นจำนวนวันจำนวนเดือนจำนวนปีที่คบหากับคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นเลขลงท้ายอายุเขาในเวลานี้ และอาจจะสมพงษ์กับเลขลงท้ายอายุคุณด้วยนะคะ พศเกิดนะ หรือแม้กระทั่ง ทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถที่เขาใช้ทำมาหากินหรือใช้เดินทางนะคะ ทะเบียนรถหรือเลขที่บ้านนะ เลขที่บ้าน เลขที่คอนโด เลขที่ห้องชั้นที่เขาพักอาศัย ชั้นออฟฟิศของเขานะคะ เลขเบอร์มือถือด้วยนะคะ บัตรประชาชนสามตัวหลังเท่านั้นนะ ก็อาจจะมีตัวเลขเจ็ดกับตัวเลขเก้านะอยู่ในขอบเขตนี้ด้วยนะคะ และมันอาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวพันกับคุณ คบกันมาเจ็ดปีเก้าปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันอะไรแบบนี้ด้วยนะ ลองเช็คพลังงานดูว่ามีความเกี่ยวพันกันหรือเปล่านะ เมื่อเราได้ทั้งราศีได้ทั้งนักษัตรได้ทั้งฐานตัวเลขสมพงษ์สัมพันธ์ระหว่างเขากับเราแล้วเนาะ เราก็ไปในตำแหน่งของ สิ่งที่เขาต้องการสื่อสารกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเราทะเลาะกันบ่อยในเรื่องของการสื่อสารออนไลน์นะ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่เคยปฏิเสธที่จะที่จะไม่ตอบคุณ เพียงอาจจะตอบช้าบ้าง แต่ตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาเหนื่อยกับการทำงานมากๆ เขารู้สึกว่ามีแรงกดดันรอบข้างของเขาเยอะ เขาจึง บางทีเขารู้สึกว่าคุณอ่ะไม่มีเหตุผลดื้อไม่ฟังเขาเลยนะแต่เขาก็ยินดีที่จะง้อหรือว่ายินดีที่จะจะเป็นกำลังใจให้คุณเนาะแต่ในขณะเดียวกันน่ะทำไมคุณไม่เป็นกำลังใจให้เขาบ้าง ตอนนี้เขาอ่ะบีบคั้นด้วยเป้าหมายชีวิตบีบคั้นด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของการคาดหวังของอาจจะเป็นเจ้านายการคาดหวังจากครอบครัวการคาดหวังจากคนรอบข้างนะคะบุตรบริวารคนรอบข้างในที่ทำงานหรือใดๆก็ตามเนี่ยมันกดดันเขาพอสมควรเวลาพักเขาบางทีมันน้อยเวลาเขาได้พักเนี่ยเขาอยากทำอะไรที่มันแบบหลุดโลกเหมือนกัน อยากอยากไปขับรถไปไกลๆอยากจะ ปิดมือถืออยู่เงียบๆอยากจะสันโดษอยากจะนิ่งๆอยากจะนอนเช้าจดเย็นเย็นจดเช้าอะไรอย่างเงี้ยมันมันเขาอยากจะทำแบบนั้นมากแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แต่ว่าเขารู้สึกว่าพลังงานเนี้ยมันเขาเหนื่อยนะเขาอยากให้คุณเป็นฝ่ายให้กำลังใจหรือปลอบโยนเขามากกว่าที่ที่จะงอนเขาดีกว่านะคะบางคู่อ่ะมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกนะคะแต่ทำไมแรนดอมเนี้ยผ่านไปสามเดือนห้าเดือนหรือผ่านไปปีๆแล้วคุณเพิ่งมาเจอบางครั้งก็มองว่าเป็นแรนดอมที่เก่าเนาะแต่ถ้าคุณมาเจอในครั้งแรกคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอนะคะดังนั้นจงฟังเอาไว้เถิดนะคะมันอาจจะมีเหตุและผลที่อยากให้ความรักมันไปต่อหรือเปล่านะณตอนนี้คุณคุณรู้สึกว่าคุณกังวลใจในเรื่องของความรักนะคะอาจจะดูเหมือนเขาเปลี่ยนไปหรืออะไรก็ตามดูเขาแบบ ทำอะไรทำแล้วไม่สนใจคุณคิดว่าเขาน่าจะหนักหนาสาหัสในเรื่องของของชีวิตเขาในเวลานี้นะคะ สิ่งเดียวที่เราทำแล้วช่วยเขาได้คือเป็นกำลังใจนะตอนนี้เป็นกำลังใจแล้วก็ให้คุณมองโลกในแง่บวกมองโลกในแง่ดีเพราะว่าณตอนนี้เขาก็ยังบอกว่าเขารักคุณคนเดียว และเขาก็มีคุณแค่คนเดียวด้วยดังนั้นพลังงานนี้มันจะแปรเปลี่ยนไปไม่ได้มันคือเขาอยากจะบอกให้คุณอ่ะ เอ่อมองเขาในแง่ดีให้กำลังใจเขาให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีกว่านะคะ ทีนี้ถ้าแรนดอมเนี้ยคุณอ่ะฟังฟังอยู่เนี่ยแล้วจังหวะเนี้ยผู้ทำนายกำลังจะพูดเกี่ยวกับนาฬิกาชีวิตนะเขาเรียกว่านาฬิกาหรือว่านาฬิกาแรงดึงดูดนะนะคะ คุณอาจจะมองว่าแรนดอมเนี้ยอาจจะดึงดูดคุณในช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่า มีเลขสี่กับเลขศูนย์เข้ามาเกี่ยวข้องคุณอาจจะดูนาฬิกาตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นเลขสี่ มีเลขสี่หรือมีเลขศูนย์หรือว่านาฬิกา หรือว่าแบตเตอรี่ของคุณอาจจะมีเลขสี่หรืออาจจะมีเลขศูนย์ คุณอาจจะอ่านหนังสือไปที่หน้าสี่ไปที่หน้าสี่สิบหรือไปที่หน้าอะไรที่มีเลขศูนย์ หรือคุณกำลังดูแรนดอมนี้คุณขับรถอยู่เกณฑ์น้ำมันเกณฑ์ไมค์ คลื่นวิทยุ หรือว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่แล้วคุณเงยหน้าไปสิ่งที่คุณเห็นเป็นตัวเลขสี่อ๋อไม่ใช่อ่าเป็นตัวเลขสี่หรือเป็นตัวเลขศูนย์ มันจะเป็นพลังงานของแรนดอมที่เชื่อมโยงกับคุณ มันเหมือน อะไรที่มันผูกมัดแล้วปิ้งเข้ามาในหัวของคุณอะเหมือนมันเหมือนโดนแสงแสงของแรงดึงดูดปิ้งเข้ามาว่าเฮ้ยจังหวะนี้ฉันเห็นเลขนี้พอดีแล้วฉันได้ฟัง random นี้พอดี ฉันรู้สึกได้หรือคุณกำลังนั่งนั่งรถไฟฟ้าหรือนั่งรถเมล์แล้วคุณมองออกไปคุณเจอรถที่มีป้ายทะเบียนมีเลขสี่หรือมีเลขศูนย์อาจจะครบทั้งสองตัวเลยก็ได้ ในนาทีแรกแวบแรกที่คุณหันไปเห็น นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่า คุณได้ตรงราศีได้นักษัตรได้พลังงานตัวเลขและคุณยังได้เวลาของแรง ของพลังงาน random นี้ด้วยนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อแต่มีหลายคนแล้วที่มหัศจรรย์นะมหัศจรรย์มากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะว่าเขารักคุณคนเดียวใช่หรือไม่ เป็นไพ่ The World ค่ะพลังงานนี้ชัดเจนว่าเขารักคุณคนเดียวนะแล้วก็มีความรักที่คุณอยู่คนเดียวด้วยแล้วตอนนี้เขากำลังมุ่งมั่นเขาใกล้จะสำเร็จแล้วแหละเขาสัญญาว่าอีกไม่นานน่ะเขาจะต้องกลับมาหาคุณนะคะแล้วเขาก็จะจะนำความสำเร็จมาให้ทุกอย่างมันจะคือการกลับมาหาคุณครั้งนี้จะมาอยู่กับคุณแล้วนะ มีทั้งมีทั้งงานที่ดีมีทั้งการเงินที่ support มาเรียบร้อย มาเราอาจจะมาเพื่อที่จะมาซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันหรืออาจจะมาแต่งงานมาคุยมาเข้าหาผู้ใหญ่คือมันจะมีความชัดเจนที่เป็น เป็นการก้าวก้าวก้าวครั้งสำคัญของความรักคุณอะเนี่ยสามใบเนี้ยอืม เขา เขารักคุณคนเดียว Queen of Cups คือในตำแหน่งของความรักคือเขารักคุณคนเดียว เขาก็ไม่ได้มีใครที่อยู่ในความสัมพันธ์เลยเขา ต่อให้มีคนมาสนใจเขาในเวลาเนี้ยเขาก็โฟกัสที่คุณ คุณต้องคุณต้องทำใจอ่ะแฟนคุณมันไม่จำเป็นต้องหล่อระดับพระเอกในนางเอกสวยนางเอกนะแต่เขามีเสน่ห์ที่จะมีคนมาชอบ บอกอันเนี้ยปิดกั้นไม่ได้เลย แฟนคุณมีเสน่ห์มีคนอ่ะชอบด้วยด้วยท่าทีด้วยลักษณะ ด้วยนิสัยด้วยอะไรก็ตามหรือด้วยหน้าตาก็ตามหรืออะไรก็ตามตอนนี้แฟนคุณมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาแต่แฟนคุณไม่เล่นด้วยอืม ตอนนี้แฟนคุณอ่ะกลัวคุณอ่ะโกรธจะตายแล้วง้อคุณตลอดนะคะดังนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขายังเห็นคุณมีค่าอยู่นะเห็นคุณมีค่าเห็นคุณมีความสำคัญนะคะและเขาก็ยังคงให้พลังงานกับคุณที่สุดนะ และเขาก็รักคุณที่สุดด้วยเขาขอแค่ความเชื่อใจแล้วก็ให้กำลังใจพอละอีกไม่นานอ่ะอืมอีกไม่นานก็ก็เราก็จะได้เจอกันอยู่แล้วนะคะบางทีก็อาจจะเป็นพลังงานอาจจะอยู่ที่บางทีก็ได้อีกอาทิตย์นึงก็จะได้เจอกันแล้วหรือบางคนก็อาจจะมองว่าเดี๋ยวนะสี่ ห้า หก เจ็ดอ่า อาจจะประมาณเกือบสองเดือนเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันหรืออาจจะไม่เกินเจ็ดเดือนนี้เราก็จะได้เจอกันนะคะบางคนอาจบอกว่าโหไปทำงานตั้งเจ็ดปีแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันมันคือจะมีพลังงานเลขเจ็ดในช่วงวันเวลาในการเจอนะคะก็ถือว่าฟังไว้เป็นแนวทางนะชาวพลังงานชาวธาตุดินนะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรไม่ว่าคุณจะรักหรือว่าคุณจะงอนแฟนอย่างไร เอาเป็นว่าในเมื่อเขาเป็นของเราเราเป็นของเขา เราอย่าทำให้เกิดพลังงานลบมากนัก เราจงบวกให้มากที่สุด รักให้มากที่สุดนะคะพร่ำเพ้อพร่ำรำพันความรักใส่เข้าไปก็ได้ เขาไม่พูดก็ไม่เป็นไร เราก็พร่ำของเราไป เพราะอะไรรู้ไหม ในวันที่ไม่มีเขา ในวันที่เราไม่มีสิทธิ์ เราก็พูดหรือทำอะไรไม่ได้ แล้วเราจะในเมื่อวันนั้นน่ะ เราจะง้อเขาก็ไม่สำเร็จ ดังนั้นตอนนี้เรามีกันและกันน่ะ รักกันไว้เถิด เนาะ ไม่ต้องโกรธกันหรอก ไม่ต้องงอนหรอกเรื่องเล็กๆน้อยๆ ขี้หมูขี้หมาอย่าไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าคุณก็รักเขามากเหมือนกัน ไม่งั้นคุณไม่หึงไม่หวงขนาดนี้หรอก ไม่ระแวงไม่สงสัยขนาดนี้หรอก เออ ก็ประมาณนี้นะคะ แบ่งปันคำอธิบายใต้คลิปหรือกดปุ่ม Super Thanks หรือแชร์ออกไปนะ ปรารถนาให้ผู้ดูทุกท่านมีความสุขความสมหวังนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น random นี้เอานำไปปรับใช้ไม่ต้องนำไปทั้งหมดเป็นการชี้ดวงตัวตัวเองนะ นอกจากการมาดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ ผู้ทำนายให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่หน้าปก YouTube กับคำอธิบายใต้คลิปนะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับความรัก เมื่อเรามีรักจงจงดูแลกันและกัน ดีกว่า จะต้องมานั่งพูดว่ารู้แบบนี้ทำแบบนี้ อันเนี้ยเสียดายเสียใจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ